มันเป็นปูแมงมุมยักษ์คุณแม่
โอ้ปูอะไรตัวใหญ่จัง แบบปูแมงมุมยักษ์
ยักษ์ไหมยักษ์สมชื่อไหม
ใหญ่ยักษ์เลย
ใหญ่ยักษ์มากเลยเนาะนี่คุณแม่ปลาจาระเม็ด
<laughs>
ไม่ใช่มั้ง คงไม่ใช่หรอก
ปลาจระเข้ต้องทอดกระเทียม
เวลาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะสิ่งที่ทุกคนจะนึกเหมือนกันหมดก็คือจะเห็นปลา ที่คล้ายกับอาหารเรา
Out. No holding back on letting out. No end to the beginning. It was so easy, easy.
นี่
โอ้ยปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหลทะเลเหรอ โอ้ยเยอะ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
มันมีลายด้วยนะ
อ๋อ โอ้ย
ลายเสือ
หางตบหน้ากัน
อ่า
เงี้ยว ดึบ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 
Oh, so easy to fall in.
ว้าวเป็นไงล่ะกว้างใหญ่นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Open Ocean ใช่ไหมคะ เป็นโซนที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ เปิดโลกทัศน์ให้เห็นกว้างๆกันไปเลย
อ๋อ
เหมือนเราไปอยู่ใต้มหาสมุทรอย่างนี้เนาะ
อุโมงค์ปลา
มี
ปลาฉลาม
ปลาเต็มไปหมดเลยเป็นอุโมงค์ปลานะคะ เรียกว่าเป็นสถานที่คลาสสิกที่พิพิธภัณฑ์ที่ เขาเรียกว่าอะไร เก่าๆต้องมีอุโมงค์ปลานะ
อ่า
Doing all the things we knew we shouldn't do. No, nothing that we couldn't do. And life was meant for me.
กลับมานั่งคุยกันต่อค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเจ้าแอนเนี่ยเริ่มฉายแววแต่4 ขวบเลย
อ่า
ขึ้นไปร้องบนโต๊ะอาหาร แตงกวาหัวไชเท้าอะไรไม่รู้แหละ
ได้ อ่า
เอาจริงๆหนูถามเลยว่า
หยิบได้ก็เอามาร้อง
เอาจริงๆแล้วเรื่องการร้องเพลงนี่น้องได้มาจากใครอะ
ได้จากคุณพ่อ
คุณพ่อเนอะ
คุณพ่อแล้วก็พี่พี่พี่ก็เป็นนักร้องนักดนตรี
ก็เลยทำให้แอนชอบร้องเพลงมาตลอด
อ่า
และอย่างนี้ปกติที่
คุณพ่อก็ร้องเพลงเก่ง
ค่ะแสดงว่าที่บ้านสนับสนุนเรื่องร้องเพลง
อ่าก็สนับสนุนเขาชอบเราก็สนับสนุนตลอด
แต่ว่าได้ข่าวว่านอกจากจะสนับสนุนแล้วเนี่ย น้องแอนเนี่ยคือเป็นนักล่ารางวัลตั้งแต่เล็กๆเลย
ใช่
อ่า
ตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 จะมีรางวัลมาตลอด
คุณแม่พาประกวดอย่างนี้เลยคะ
คุณครูพาไป
อื
คุณครูพาไปเอง
ม
เพราะว่า เขาอาจจะไปร้องที่โรงเรียนแล้วคุณครูเห็นว่า
ค่ะ
น้องแอนร้องเพลงเก่งก็ได้
อืม
ค่าชุดค่าอะไร มาขอเตี่ยขอแม่ก็ไม่ว่ากัน แล้วตัดให้ทำให้
อืม สนับสนุนเต็มที่
แล้วก็ชอบ ชอบเป็นแดนเซอร์เป็นอะไรเงี้ยเต้น
อ่า
เดินพาเหรดให้แม่เอาไม้ไผ่
ค่ะ
แล้วหอมใหญ่วางข้างบนแล้วก็เอาพลาสติกห่อแล้วก็รัด
อืม
แล้วก็เดินเขาตึ๊ดชึ่งตึ๊ดชึ่ง
อ่าคือมีคืออุปกรณ์เนี่ยมาเหอะเต็มที่สนับสนุน
ให้แม่ไปซื้อไม้กระทาแม่ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนไม่รู้จักร้านทำเอง
ทำเองแล้วกัน แต่เห็นเขาบอกว่าเคยจริงๆแล้วน้องแอนเนี่ยมาประกวด ถ้าพูดถึง AF เนอะ เคยมาประกวดตั้งแต่ตอน AF5 แล้ว
ใช่
อืม
F5 ประกวดแต่ไม่ติดมาได้ F6
ลุ้นไหมคุณแม่
แม่ก็ไม่ได้ไปนั่งหน้าจอทีวีละ
อืมอืมอืม
ลุ้นออกมาทีละคนละคนเอ๊ะลูกเราก็ยังยืนอยู่
เออจะได้ไหมเนี่ย
จะได้ไหมเนี่ยโอ้โหเพื่อนบ้านมาเต็มบ้านเลยพอได้คนสุดท้ายเฮ้เต็มบ้านเลย
เออดีใจกันเนอะ
ดีใจกันใหญ่
เห็นได้ข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ติดรายการ AF มากไปเลยตั้งแต่นั้นมา
แม่นั่งดูทั้งวันเลย
เหมือน โอ้เห็นว่าต้องตื่นพร้อมกันกินข้าวพร้อมกันนอนพร้อมกันนี้เลยเหรอ
ใช่ แล้วน้องนอนน้องเข้านอนแล้วแม่ถึงได้นอน
อื
นั่งดูนะไม่ไปไหนเลย
ม อืม
ตื่นขึ้นมาก็เปิดดูบางทีเขายังไม่ทันตื่นดี
ค่ะแสดงว่าคุณแม่ตามกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนเย็นกับน้องตลอดเลย
มีความ เย็นเลยตลอดอยู่บ้าน
เอาแล้วตอนนั้นคุณแม่ทำงานอะไรอะคะ
ตอนนั้นไม่ได้ขายของแล้วอยู่บ้านเฉย
อ๋อก็เลยมีเวลาเชียร์เต็มที่
มีเวลาเชียร์เต็มที่
อืม
พอวันเสาร์สักบ่ายโมงเตรียมนะ2 โมงออกจากบ้าน
จากบ้านไปดู อืม
ไปที่เมืองทองก็จะทำกับข้าวไป
อือฮึ
ที2 หม้อ3 หม้อ
ทำกับข้าวไปทำไมอะ
เลี้ยงแฟนคลับเต็มเลย
อ๋อ โอ้
เยอะมาก
คุณแม่นี่เป็นกำลังเสริมสำหรับแฟนคลับที่กรี๊ดกันสนั่นทุกวีคเนี่ยเหรอคะ
เยอะมาก
อ้าวนี่เดี๋ยวนะคุณแม่เป็นกำลังของแฟนคลับแล้วอ่ะแล้วคุณพ่อล่ะเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นฝ่ายหัวคะแนน
ไปด้วยกัน คะแนนหัวคะแนนหาคะแนนเพื่อนเพื่อนเนี่ยจะบอกว่า
อืม
เอาช่วยกันโหวตลูกสาวหน่อยนะไปที่ไหนไหน
อ่าอ่าอ่า
ไปถึง ไปสุพรรณ
ค่ะ
ไป ที่บ้านก็อยู่ใกล้กับวัดที่พุ่มพวงอยู่บ้านแม่กับบ้านพุ่มพวงอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
ก็ ไปไหว้ไป เอาซิมเล็กๆซิมบาทอะซื้อไปแจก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 ว่าช่วยกันโหวตนะให้เขาเติมเงินเอง
อืม เออเหมือนให้คนรู้จักช่วยๆกันอะไรเงี้ยเนาะ
ว่า เนี่ยน้องแอนเป็นคนสุพรรณ
ค่ะ
ลูกหลานสุพรรณนะช่วยโหวตหน่อย
อ่า
Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me.
จากการพาคุณแม่น้องแอนไปเที่ยวในวันนี้นะคะ สิ่งที่จีนประทับใจก็คือเรื่องราวของคุณแม่ค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตมาที่เรียกว่าเป็นชีวิตที่ อดทนแล้วก็ฝ่าฟัน แล้วก็มีความตั้งใจมากๆจริงจนกระทั่งสุดท้ายแล้วพอมาถึงในรุ่นของน้องแอนซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ย ครอบครัวก็มีความตั้งใจในการจะสนับสนุนสิ่งที่ ลูกสาวของตัวเองรัก เพื่อให้ประสบความสำเร็จค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ยินเห็นรู้สึกว่าประทับใจในความ ช่วยเหลือแล้วก็ความอดทนของครอบครัวนี้มากๆเลยค่ะ
Beyond the shore, we'll kiss just as before. Happy we'll be beyond the sea.
เคยมีใครแซวไหมคะว่าแบบเอ๊ะโหเหอะลูกสาวมากเลย
ไม่เขาบอกมาแล้วแม่ดารามาแล้ว
อ้าวเลยกลายเป็นเหอะไปด้วยกัน
เลยกลายเป็นดังไปกับเขาด้วย
<laughs> เออ
ใช่
เออเนาะ
ไปกับลูกก็ดังไปกับลูกด้วย ไปทางไหนทางไหน3
อืม
เดือนน้องแอนอยู่ในบ้านคิดถึงพอดีวัน
โอเคตึง
วีคที่7เลยนะ
ค่ะ
คุณรักก็เรียกให้ไปที่นั่น
อืม อ๋อใช่รุ่นหกจะเป็นรุ่นเดียวที่คุณแม่ได้เข้าไปในบ้านเนาะ
ใช่เข้าไป เขาให้ไปทำอาหารให้
อ่า
ทานว่าลูกชอบทานอะไร
อืม
แล้วก็ไปผัดเต้าหู้น้ำแดงเต้าหู้สองเครื่อง
อ่า
แล้วก็ยำปลาสลิด
โอ้นั่นก็คือทำไปให้ตอนวันแม่เนาะตอนวิ่งวันแม่ใช่ไหมคะ
ไปทำตอนนั้นเลยไปทำอย่างนั้นเลย
แล้วเป็นไงบ้างคะตอนจังหวะที่เจอหน้ากัน
โอ้ย เขายังไม่รู้เลยว่าแม่เข้าไป
อ่าเซอร์ไพรส์เนาะ
แล้วก็เข้าไป โดดมากอดอุ้ยหอมอยู่นั่นแหละหอมซ้ายหอมขวา
<laughs>
ร้องไห้ด้วย
ไม่เจอกันนานเนาะคุณแม่ต้องคุณแม่
ร้องไห้ เกือบ 3 เดือนเต็มๆนะเพิ่งเจอวันนั้น 7อาทิตย์ที่7อ่ะ
เนาะคิดถึงห่วงใย อืม
อาทิตย์ที่7วีคที่7ก็ได้เจอกัน
แล้วมีโชว์ไหนในบ้านที่แบบคุณแม่ประทับใจ
น้องได้กิน
ประทับใจที่สุดเลย
ประทับใจที่สุดก็วีคที่6วีคที่ 6น้องเริ่มติดละ
อืม
ชาวบ้าน
อืม
พี่น้องอะไรฟังแล้วรู้สึกว่าเขาร้องเพลงดี
เริ่มเริ่มหันมาเชียร์ละ
หันมาเชียร์ ร้องอะไรเพลง เบอร์นี้ไม่มีคนของเธอ
อ๋อเพลงของพี่ปานอ๋อใช่หน้าตาเขาแรงมากนะ
ปานธนพร แล้ว โอ้โหคนตบมือตั้งฮอเลย
อืม
ตบไม่ยอมหยุดตบมือนานมากเสียจ๋าก็เบรกไม่อยู่ก็บอกเบรกไม่อยู่
บอกไว้เลยว่าเบอร์นี้ไม่มีคนของเธอ อย่าให้ระคายว่าเธอกำลังไม่เกรงใจ คนรักเขาอยู่ข้างๆกันเรียนสูงขนาดนั้นควรจะต้องอาย อย่าทำให้ฉันร้ายจำไว้หากไม่มีใครตายอย่าโทร จำไว้คนที่แย่งแฟนใครห้ามโทร
แล้วตั้งแต่นั้นก็มาวิค ที่7วันแม่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เรือนแพ เขาก็ถามว่า คุณแม่ชอบฟังเพลงอะไรอะไรเงี้ยแม่ก็บอกชอบลูกทุ่ง
อ่า
พุ่มพวงอะไรเงี้ย กับแคทริยามาลาสีแม่ชอบ
อืม
แล้วก็แล้วคุณพ่อชอบเพลงอะไร บอกคุณพ่อชอบเพลงไปทางเรือนแพอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็จับเอาเรือนแพเนี่ยไปให้น้องแอนร้อง ก็คุณพ่อก็ดุใหญ่บอกให้ลูกร้องได้ยังไงเพลงเรือนแพนะลูกไม่เคยร้อง
อ๋อ
แล้วบอกว่าไม่ได้บอกให้เขาร้องเขาจัดไปเองว่าคุณพ่อชอบเพลงอะไรชอบเพลงเรือนแพ
เอ
เพลงอะไรเก่าๆเงี้ย
อ อืมแต่ก็ทำออกมาได้ดีเนาะทำออกมาได้ดีมาก
แล้วก็ เขาก็ เอามาร้อง
2 วีคติดเลยที่น้องก็เรียกว่ามีวีคที่พีคสุดๆคนเชียร์มากมาตลอด
เรือนแพนี่ คุณป้าคุณอาอยู่บ้านนอกนะทีนี้ติดเลย
อืม
ดังทั่วเลย
ภูมิใจเลย
เรือนแพเรือนแพไปไหนก็จะให้ร้องเพลงเรือนแพฟังหน่อย
<laughs> เออ เลยกลายเป็นต้องร้องเรือนแพไปสักพักเลยนะ
คุณพ่อร้องเพลงพวกนี้เพราะ
อื ม แล้วก็รู้เรื่องราวของเจ้าแอนการผ่านเข้ามาในบ้าน AF ยังไงมาเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปค่ะเราไปดูถึงเรื่องราวความผูกพันของคุณแม่และน้องแอนกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกัน อีกที่หนึ่งนะตรงนี้สวยๆแล้วปล่อยปลาเขาว่ายเล่น เคียงข้างเราไปก่อนนะคะ
ปลาสวยมาก
แล้วไปพบกับที่ต่อไปค่ะ
And never again I'll go sailing. No more sailing. So long sailing. Bye-bye sailing. Move on.